โอ้โห สัตหีบเราวันนี้ยามเช้าหนาวอะนะลมพัดแรงด้วยนะ ตื่นเช้าๆมาสัมผัสลมหนาวกันหน่อย 21 องศานะแต่ว่าหนาว เพราะว่ามันมีลมนะ สดชื่นเลยฮะ ไม่ต้องไปหาหนาวไกลละนะ เดินมาที่สะพานริมคลองนี่ก็ ชื่นใจแล้วฮะนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้าหนาวหนาววันนี้ วันศุกร์ฮะวันนี้ วันศุกร์แห่งชาติของพวกเราอีกแล้ว บรรยากาศ ถือว่าดีเลยนะ ได้ใส่เสื้อ อุ่นๆกันหน่อยนะ มีหนาวกับเข้าบ้าง สัตหีบเรานี่ หาหนาวนี่ยากมากนะ วันนี้21องศานะแต่ว่า รู้สึกว่า เย็นกว่าปกติ เพราะว่ามีลมแรงด้วย ลมพัดแรงเลย หลายๆที่ก็ แบบ หนาวมากนะ ที่สัตหีบนี้หนาวแสดงว่าที่อื่นนี้ต้องหนาวมากๆนะ โอ้โหเนี่ย บรรยากาศแบบนี้ คิดถึงบ้านฮะ สมัยเด็กเนี่ยต้องนั่งผิงไฟเลย ที่สุรินทร์เนี่ยมัน หนาวจริงนะหนาวแบบโห ลมแรงแบบเนี้ย มันจะ ถ้าไม่มีลม ก็จะหนาวน้ำค้าง หนาวน้ำค้างนี่โอ้โห นอนไม่ได้อะเพราะว่าเรา แต่ก่อนเป็นบ้านสังกะสีเนาะ มันจะ มีน้ำค้างเกาะบนสังกะสีอ่ะ เป็นหยดอ่ะ ตื่นต้องตื่นแต่เช้านะตื่นประมาณสัก ตี 3 ตี 4ไม่ใช่ขยันนะเพราะว่า มันนอนไม่ได้จริงๆนะผ้าห่มเราก็เป็นผ้าห่มเหมือนกับ ผืนบางๆอ่ะสมัยก่อนเหมือนกับหลวงแจกอ่ะนะ ผืนสี เทาๆนะ ต้องมานอนข้างกองไฟนะเอากระสอบป่านนะแต่ก่อนเป็นกระสอบป่าน อันใหญ่เลยที่ว่าเขาใส่ ข้าวนะใส่ข้าวเปลือกเนี่ยจะใส่ได้4ถังนะ1กระสอบเท่ากับ4ถังแต่สมัยนี้ กระสอบป่านแบบนั้นหายากมีแต่กระสอบปุ๋ยแบบ50 กิโล นะ ประมาณนั้นฮะนะเนี่ย มันคิดถึงวัยเด็กจริง เรามัน นั่งผิงไฟกันนะนั่งผิงไฟกันก็จะ มีมันนะ มันบ้านของเรานะไม่ว่าจะเป็นมัน อะไรนะเลือดหมูมันเลือดนกมันอะไรก็ได้ นะมัน5 นาที หรือว่ามันเทศอะไรพวกนี้ เอามาย่างกัน โอ้โหมัน กินแบบ ข้างกองไฟนะมันอร่อยนะ หรือว่ามันสาคูนะ เนี่ย มีความสุข นะได้กินแบบเนี้ย นั่นมันเป็น อะไรที่มัน มีความสุขมากในวัยเด็กนะ หรือบางทีเราก็รวมกลุ่มกัน นะเพื่อน 2-3 คนพากันไป เอา ซุ้มฟาง นะ เพราะนอนบนบ้านมันจะหนาวนะ เอาซุ้มฟาง ไปทำเป็นซุ้มนอนใต้ ต้นมะม่วงอะไรอย่างเงี้ย ไปนอนใต้ต้นมะม่วงกันสบายๆแค่ปูเสื่อแล้วก็ผ้าห่มผืนโอ้ยนอนสบาย อุ่นนะ ซุ้มฟางเป็นอะไรที่ พวกเราชอบกันมากนะสมัยเด็ก โอ้โหพี่น้องเย็นมาก น้าเล็กใส่เสื้อตัวบางๆแล้วกางเกงขาสั้นนะเนี่ย เสื้อแบบเนี้ยกางเกงขาสั้นโอ้โห ลมก็ พัดแรงนะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะอย่าให้ป่วยเชียวนะ ป่วยแล้วโอ้โหมันลำบาก ดูแลตัวเองลำบากนะ โอ้เหมือนแบบเหมือนมันจะสั่นนะ มันเย็นสบาย เหมือนที่เราไปเที่ยว ภูทับเบิกอะไรอย่างเงี้ยได้เจอ ลมเย็นๆอย่างเงี้ยนะใส่เสื้อกันหนาวไปอย่างเงี้ย แต่ที่นี่ไม่ใส่เสื้อกันหนาวมันแป๊บเดียว มันก็เลย ไม่ค่อยได้ใส่กันนะ บรรยากาศยามเช้า ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีหมอกนะ แต่ว่า เราก็มีลมมีบรรยากาศดีๆนะ มีคลองสวยๆให้ชมกัน ก็อย่าลืมนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะเช้านี้ก็พามาจิบกาแฟคุยกันสบายๆที่บรรยากาศบนสะพานที่ริมคลองของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ข้างแฟลตที่พักของเรานี่แหละนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ